ครับสวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม มื้อนี้ก็ตามต่อครับผมในการเฮ็ดกำแพงครับเฮ็ดกำแพงในมื้ออั่น อ่าในมื้อที่ห้านะครับเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เมื่อวานนี้ก็บ่ทันได้แล้วหรอกครับผมเมื่อวานนะครับเนาะมื้อนี้ก็ อ่าติดตามงานคือเก่าครับผมว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ เนี่ยครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ห้าครับผมมื้อที่ห้าของการ เฮ็ดกำแพงครับผมก็ เฮ็ดแล้วนะครับเนาะอันนี้เป็นก็ ก่ออิหยังเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อเรียบร้อยแล้วครับผม ก่อยาวแล้วนะครับเนาะยาวไปสุดแล้วครับผมแล้วก็ อ่าเหลืออย่างเดียวก็คืออั่น อ่าเทคานข้างบนครับผมเนี่ยเทแท่นเทคานข้างบนไปเลยนะครับเนาะเทยาวไปเลยนะครับเนาะ เหลืออย่างเดียวครับผมบ่ฮู้ว่าจะ ของจะ มีครบบ่นะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าของจะพอบ่นะครับเนาะต้องไปอั่น รอช่างเบิ่งครับรอรอช่างมาพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าอั่น อ่ามื้อนี้ก็ ไปเบิ่งแล้วก็ปูนจะเหลืออยู่สองถุงนะครับเนาะหลังจากมื้อวานเราไปซื้อมา อ่าซื้อมาเพิ่มอีกห้าถุงครับ ซื้อมาเพิ่มอีกห้าถุงเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สองถุงครับ ผมคาดว่าสิเทคานนี่ล่ะเทคานข้างบนนี่บ่ฮู้ว่าจะพอหรือบ่พอนะครับเนาะต้อง ท่าช่างเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ครับ มันก็ก่อเรียบร้อยแล้วก็ สิหาอั่น หาเงินค่าค่าช่างตั่วครับแม่นบ่ <laughs> หาเงินค่าช่างครับหาเงินค่าช่างแล้วก็ผมก็ อ่าสิ อ่ามาสรุปครับสิมาสรุปในอั่น คลิปหน้านะครับเนาะมาสรุปในคลิปหน้าเบิ่งว่าอั่น อ่าค่าช่างนะครับเนาะค่าช่างค่าอั่น อุปกรณ์นะครับนะค่าอุปกรณ์ ว่าเราสิเบิดจักบาทนะครับเนาะ เดี๋ยวอั่น คลิปหน้าครับผมคลิปหน้านะครับเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิมาอั่น อ่าสรุปค่าช่างให้เบิ่งนะครับ สรุปค่าช่างให้เบิ่งว่ามันสิ จักบาทนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับในการนั้นเฮ็ดกำแพงนะครับเนาะว่าสิเบิดจักบาทนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่รับชมนะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับผม